ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวประมาณบ่ายสองเนาะเดี๋ยวแบงค์จะเข้ามาดู จุดที่ต้องซ่อมแซมในบ้านมีหลายจุดเลย แล้วก็ จะมี อืมเดี๋ยวเราประเมินไปแต่ละส่วน ว่ามีตรงไหนบ้างที่ต้องซ่อมแซมจำเป็นต้องทำแบบด่วนที่สุด จะได้ไม่เกินงบประมาณ อืม ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วก็มาวิเคราะห์กันเป็น เป็นอย่างๆไปว่ามีอะไรบ้างที่แบบ สมควรซ่อมให้เขาแบบ บอก detail ทั้งหมดก่อนนะ ก็เดี๋ยวให้น่าจะมีน่าจะมีผู้รับเหมามาด้วย น่าจะไม่ใช่น้องแบงค์คนเดียว เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากที่เรารู้ detail ต่างๆนานาแล้วว่าอ่ะหลังจากดูสภาพบ้านทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ย ว่าควรซ่อมตรงไหนบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีนึง แล้วก็เลือกเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญที่จำเป็นก่อนเพราะว่างบประมาณก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน